ครับ สวัสดีเช้า วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เขมชาติ ชาแนลก็พาท่าน ผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะมาที่คลองสามวานะฮะ มาเช็คสภาพน้ำคลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ มี ขึ้นหรือว่าลงระดับไหนนะครับ นี่ก็มาวันนี้มาพร้อมกับสายฝนนะฮะปล่อยๆที่ตกลงมานะครับเนี่ย ฝนตกนะครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศแต่ว่าบรรยากาศนี่โอ้โห สดชื่นแน่นอนฮะริมคลองฮะนี่ฮะ นี่ครับ บริเวณริมคลองก็จะมีเรือโดยสาร แล้วก็มีเรือของ สำนักสิ่งแวดล้อมกทมมาด้วยนี่เรือโดยสารนะครับนี่ครับ โดยสารวิ่งระหว่างคลองของเรานะครับ วิ่งไปตลาดมีนบุรีนะครับ โน่นเนอะนะฮะ นี่ผมก็ เดินนี่ฮะ เดินเลาะริมคลอง พาท่านผู้ชมและ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่าน ดูไปเรื่อยๆกันนะว่า จะเดินไปทางไหนครับตอนนี้ นี่ครับก็พาเดินเลาะ มาดูธรรมชาติ ริมคลอง นี่ฮะพามา นี่เป็นทางทางเดินนะฮะนี่ ตอนนี้ก็มีตะไคร่ขึ้นอะไรขึ้นเวลาเดินต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ อาจจะลื่นได้นะครับเป็นทางปูนยาวนะครับ นี่ฮะ ต้องระมัดระวังนะครับ นี่ก็เป็นต้นชำช้า คลองตรงโน้นก็จะไปตลาดมีนบุรีนะฮะ ไปตลาดมีนบุรีได้นะฮะนี่ถ้าเราเดินเลียบคลองนี้ไปก็ โน่นฮะถึงตลาดมีนบุรีเลยนะครับ ถ้าเดินนี่อาจจะใช้เวลาประมาณสัก ไม่ไม่เกินสิบห้านาทีนะเดินไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้า นั่งเรือก็จะประมาณสัก ถ้าวิ่งตรงไปเลยไม่รับผู้โดยสารก็จะประมาณสัก ห้านาทีนะฮะน่าจะถึงอ่ะ นี่ครับ แต่ว่าคนเดินก็ไม่น่าเกินสิบห้านาที เดินไปเรื่อยๆไม่น่าเกินนะฮะ วันนี้ท้องฟ้าก็ เมฆครึ้มอยู่นะฮะ แต่ว่าอากาศดีนะครับ ครับนี่ก็เป็น ธรรมชาติริมคลองนะครับนี่ นี่ฮะ ธรรมชาติริมคลอง นี่ฮะก็มี ต้นไผ่นะฮะนี่ฮะ มีต้นไผ่มี อะไรขึ้นนะฮะต้นไผ่ นี่ครับ มีต้นไผ่มีอะไรขึ้น ตรงนี้น่าจะขึ้นตามธรรมชาตินะไม่ไม่ได้ปลูกนะครับ นี่ฮะ ก็ นี่ จะมีต้นมะพร้าวแต่ว่าต้นมะพร้าวเนี่ยอาจจะปลูกนะครับแต่ว่า ก็ยังมีลูกอยู่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่คือขึ้นอยู่ ริมคลองแล้วน่าจะหลายสิบปีแล้วครับต้นมะพร้าวต้นนี้ครับ นี่ก็ จะเป็น มาอย่างนี้ก็จะเป็นต้นไผ่สีสุกนะครับนี่ฮะ ต้นไผ่สีสุกต้น นี่ครับอันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติแน่นอนนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ต้นไผ่สีสุกนะครับนี่ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ถ่ายต้นไม้
นี่ครับ นี่ธรรมชาตินะฮะ นี่หน่อหน่อก็มีบ้างนะครับหน่อฮะ นี่ครับ ก็จะขึ้นสองข้างคลองนะฮะฝั่งคลองเลยนะฮะนี่เป็นต้นไผ่ ต้นไผ่สีสุกนะครับ
ไปตลาดนะ ไม่สองข้างเลยไม่ได้ขายของ ไม่ได้ขายค่ะ ก็อยากขายอะลำบาก
ครับนี่ก็จะเป็นเรือ ครับเรือคลองสามวาเนี่ยครับ ครับตอนนี้ก็ พาเลาะริมคลองครับตอนนี้ก็นี่ฮะ บรรยากาศก็ สายแล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่ ครับผมวันนี้เขมชาติ ชาแนล นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเขมชาติด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปก่อนครับ